อร่อยค่ะนะคะ ผัดไทยของเราขึ้นชื่อมากนะคะส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา และ วันนี้ชนะบัววันวิทยาลัยสารพัดช่างฉะเชิงเทราค่ะและองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตสาหกรรม New S Curve ค่ะและลำดับถัดไปค่ะ
เรียนท่านกิติ เป้าเปี่ยมทรัพย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา กับผมนายประสงค์หลักสูตรอาหารเพื่อสุขภาพภายใต้โครงการผลิตและพัฒนากำลังคนสนับสนุนทักษะเฉพาะกลุ่มอาชีพภายใต้โครงการยกระดับการผลิตและพัฒนากำลังคนให้สนองตอบต่อความต้องการของตั้งทุกรูปแบบ เพื่อให้สามารถกระจายและพัฒนาทักษะอาชีพออกไปยังมีคุณภาพและสมรรถนะสูง และสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเปี่ยมทรัพย์ประธานในพิธีกล่าวเปิดโครงการผลิตและพัฒนากำลังคนสนับสนุนเขตพัฒนา
การวิทยาลัยสารพัดช่าง และ ท่านอาจารย์ท่านคณาจารย์ นะครับที่เคารพเป็นอย่างสูงครับ พร้อมทั้ง คณะผู้อาจจะเป็น เลขานะครับแล้วก็ ตามว่าห้าสิบไปแล้วกัน เป็นเมืองด่านหน้าที่ต้อนรับ
รู้จักลีลาของท่านแล้วนี่วันนี้นะคะผัดไทยรสชาติอร่อยมากค่ะเดี๋ยวหลังจากผัดเสร็จนะคะเดี๋ยวพวกเราได้ชิมนะคะ
ใส่ใส่ใส่กุ้งใส่เอ่อหัวไชโป๊ครับหัวไช
ดู โอเค เรียบร้อย
หนึ่งสอง นับหนึ่งสอง ไม่ได้ชิมแต่อร่อย